สิบสอง เซตจำนวนเต็มบวกที่ n น้อยกว่าหนึ่งร้อยแสดงว่าอะไร ก็คือหนึ่งป่ะถึงเก้าสิบเก้าป่ะพี่สันนิษฐานก่อน แล้ว n มีตัวหารเป็นอะไรนะ เป็นจำนวนเต็มบวก มีตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกสิบสองจำนวนเอามีสิบสองตัวด้วยแป๊บนึงนะมีสิบสองตัวโอเคแล้วยังไงต่อครับ ถ้า n หนึ่ง เป็นเลขจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดในนี้ n สอง คือจำนวนเต็มที่มากที่สุดในนี้ แสดงว่าอะไรแป๊บนึงนะ ตัวหารเนาะ n มีตัวหารเป็นสิบสองจำนวน แป๊บนึงนะพี่แอบแป๊บนึงนะมีเลขคือหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า แล้วเขาบอกว่า n มีตัวหาร เป็นจำนวนเต็มบวก สิบสองตัวเท่านั้น มันหารอะไรวะ เมื่อแป๊บนึงนะ n มีตัวหารตัวประกอบของมันมีสิบสองตัว ถ้า n หนึ่งน้อยสุด อ่ะ n หนึ่งน้อยสุดเนี่ยพี่รู้เลยคือเลขอะไรเลขหนึ่งแน่นอนมันตัวประกอบแปลว่าไอไอตัวเบอร์ไอไอตัวของพี่อ่ะไอตัว ตัวน้อยที่สุดของพี่จิ๋วอ่ะก็น่าจะต้องเป็นเลขเลขหนึ่งหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะอ่ะที่เอามาใช้แล้วก็บอกว่า เอ่อ n สองคือจำนวนเต็มที่มากที่สุดใน S ใน S เหรอ S เป็นเซตจำนวนเต็มบวก เซตจำนวนเต็มบวกซึ่งแป๊บนึงนะเซตจำนวนเต็มบวกโดยที่ n อะ จำนวนเต็มบวก n แปลว่าอ่ะถ้าสมมติพี่บอกว่าเป็นเลขสิบอ่ะ ก็คือเป็นเซตจำนวนเต็มบวกสิบ สิบหาร เป็นตัวหารเนาะแป๊บนึงนะพี่อ่านโจทย์แล้วพี่งงในงงอ่ะแป๊บนึงนะโจทย์มันบอกว่าเชี่ย เอ่อ
นั่งดีๆไม่เป็นนี่
ตัวประกอบแป๊บนึงนะมันหารลงตัวแปลว่ามีตัวประกอบ
บีสคูล บอกให้แต่งเลย
เฮ้ย ไม่เก็บแล้วอะไร
พี่แป๊บนึงนะพี่ยกตัวอย่างเลขก่อนนะ ถ้า ตัวประกอบตัวหาร มันต้องใช้ความน่าจะเป็นที่มันเป็นเรื่องบทที่เป็นกำลังที่บวกไปหนึ่งบาทแป๊บนึงนะ เอ่อเช่นถ้าพี่ยกตัวอย่างขอลองก่อนสามสิบหก อ่ะถ้าพี่เลือกเลขสามสิบหก พี่จิวมีเลขอะไรได้บ้างสามสิบหกที่คูณกันก็หกหกป่ะ ตรงนี้ได้สองสาม สองสามแสดงว่าพี่ได้ไปแล้วสองกำลังสองคูณด้วย สามกำลังสอง ซึ่งไอตัวตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอนั่งไล่ก่อนนะว่าตัวประกอบมีทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวลองดูนะเวลาที่พี่สอนว่าไล่ตัวประกอบมันจะมีบทหนึ่งในความน่าจะเป็นที่เป็นเรื่องกฎการนับที่พี่เคยพูดไว้ว่าอ่าถ้ามันเป็นเลขชี้กำลังอย่างเงี้ยตัวประกอบทำไงนะเอาเลขชี้กำลังมาบวกหนึ่งแล้วคูณกันเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ว่าจากตรงนี้บวกเป็นหนึ่งก่อน ตรงนี้ได้สาม สามเป็นเก้าเพราะฉะนั้นมีทั้งหมดเก้าตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูก่อนนะ เช่นสามสิบหกพี่ถอดออกมาได้เลยนะหนึ่งคู่สาม หกปะ สองคู่สิบแปด สามคู่สิบสอง สี่คู่เก้าปะ ห้า ห้าไม่มีหก หก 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 ซ้ำเก้าตัวปะเก้าตัวเป๊ะนี่หว่า โอเคแสดงว่าไอ้วิธีของพี่จิวได้ละเดี๋ยวพี่ลองไปหาก่อนอ่ะไปนั่งแยกก่อนแต่เขาบอกว่าต้องมีสิบสองตัวงั้นเดี๋ยวพี่ลองดูอันนี้สมมุติก่อนนะแค่สมมุติเฉยๆสมมุติเพราะว่าตอนแรกพี่อ่านนะงงมากเลยตัวโจทย์แปลว่าน่าจะประมาณนี้มั้ง
แยกมา
อ่ะเราถ้าอ่านแล้วงงเราสมมุติตัวเลขง่ายๆก่อนอย่าไปตามมันอ่ะพี่เอาใหม่ <coughs> ถ้าเอาเลขง่ายกว่านี้เช่นเช่นสิบสองล่ะ สิบสองเกิดจากอะไรนะสี่ สี่สาม สี่ถอดให้เป็นจำนวนเฉพาะนะสี่ สามก็คือสองกำลังสองคูณสามป่ะกำลังหนึ่งแสดงว่าตัวประกอบของพี่จิวก็คือเอาเลขชี้กำลังบวกไปหนึ่งก็คือได้ สามคูณสองป่ะบวกไปหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นได้หกตัวจริงป่ะสิบสองได้หกตัวป่ะอันนี้พี่พี่ไปนั่งทดก่อนนะ หาทฤษฎีก่อนจริงป่ะ เอ่อตรงนี้ได้เป็น หนึ่งคูณสิบสองต่อไปเป็นเลยนะ สอง หก สาม สี่โอเคเป๊ะอ่าใครอยากจะจดก่อนก็ได้นะคราวนี้พี่รู้แล้วแสดงว่าไอ้สูตรของพี่ใช้ได้ละเดี๋ยวเราไปนั่งไล่กันต่อว่าอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ใครอยากจะไล่นะ <coughs> แต่อันเนี้ยยังไม่ครบสิบสองตามที่เขาบอกนะแต่พี่ต้องไปหาก่อน แสดงว่าพี่รู้ละปลายทางเขาต้องการสิบสอง เป็นจำนวนเต็มมากสุดกับน้อยสุดงั้นแปลว่าพี่ก็กำหนดแค่สองตัวแปรพอ <coughs> เลขที่น้อยกว่า เก้าสิบเก้าเพราะฉะนั้นพี่บอกว่าหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าครับ อ่าจากตรงนี้นะเกิดจากอะไรนะ เลขอะไรไม่รู้พี่ใช้เป็น x ละกัน ยกกำลังกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็คูณด้วยเลขอะไรก็ไม่รู้ชื่อว่า y เป็นกำลังสามเหลี่ยมก็ได้ เวลาเรายกกำลังปุ๊บเราจะได้ว่าสี่เหลี่ยมบวกไปหนึ่ง แล้วก็สามเหลี่ยมบวกไปหนึ่งแต่เวลารวมกันเสร็จปุ๊บตรงนี้ปลายทางต้องได้เท่าไหร่นะสิบสองตัว อ่ะพี่จิวแทนอย่างนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแกะแปลง ก็เขาบอกว่ามีสิบสองตัวอะไรคูณกันได้สิบสองพี่ก็ไปนั่งไล่อ๋อเมื่อกี้นี่หว่า อ่ะอะไรคูณกันได้สิบสองเมื่อกี้พี่แยกมาแล้วจากตรงนี้เลย บังเอิญว่าใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็มีหนึ่งคู่สิบสอง สองคู่หกแล้วก็ สามคู่สี่ป่ะ อ่ะลอง แต่มันจะมีแค่คู่เดียวที่ใช้ได้นะ อ่ะต่อมาแต่อันนี้มันต้องบวกหนึ่งนี่หว่างั้นแปลงก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมของเราคือศูนย์ป่ะแป๊บนึงนะ แต่ศูนย์มันไม่มีนี่ เท่ากับศูนย์งั้นแปลว่าพี่ตัดกรณีทิ้งนี้ได้เลย เป็นไปไม่ได้เพราะมันต้องเป็นจำนวนเต็มบวก
อืม
อ่าเป็นเต็มบวกนะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาตรงนี้ก็เลยได้ว่าสี่เหลี่ยมเฉยๆก็ต้องเป็นเลขอะไรเลขหนึ่ง สี่เหลี่ยมเฉยๆต้องเป็นเลขสองตรงนี้สามเหลี่ยมของพี่ก็ต้องเป็นเลข ห้า แล้วก็เป็นเลข สามโอเค อ่ะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราไปเดาต้องไปนั่งกำหนดกรณีละ เลขบ้าอะไรไม่รู้ที่มันยกกำลังแล้วมันได้ตามนี้อ่ะเดี๋ยวไปลองสมมติ อืมอืมอืม อ่ะเรียบร้อย เสร็จไหมเดี๋ยวลองไล่ดูก่อนอืมจากเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งสิบสองไปแล้วเนาะสองหกสามสี่ อ่ะมาหมดแล้วมาหมดแล้ว แล้วอืม แทนต่อตอนนี้พี่ได้ว่า พี่ได้ว่าอ่ะไอหนึ่งถึงเก้าเก้าของพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ก๊อปก่อน มันจะได้แค่สองกรณีนี้แหละนะหรือมีมากกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้สี่เหลี่ยมของเราคือกำลังหนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็นกำลังห้า แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคืออะไรนะ กำลังสองกับกำลัง สามโอเคลองดูว่าได้ไหมหรือมันจะมีอีกไหมแป๊บนึงนะพี่นึกก่อนนะ สิบสองอ๋อใช้จากอันนี้ได้ไหมแป๊บนึงนะพี่แตกย่อยเป็นสองสองได้ไหมแป๊บนึงนะ ถ้าเป็นสองสอง แสดงว่าพี่ก็ได้เป็นถ้าเป็นสองสองอย่างนี้ก็ได้ป่าวะแต่ละก้อนกำลังสองอีกทีหนึ่งได้ป่ะ เดี๋ยวนะถ้าตรงนี้แต่ละก้อนกำลังสองแสดงว่ามันจะมีอีกหนึ่งกรณีที่เป็นไปได้ ก็คืออาจจะเป็น x y z ก็ได้ z เป็นวงเอ่อเป็นดาวแล้วกันอ่ะ ไม่แน่ใจนะว่ามีไหมถ้าสมมุติตรงนี้ได้เป็นสาม สอง สองได้ไหม ก็น่าจะได้มั้ง สี่เหลี่ยมของพี่เป็นสอง สามเหลี่ยมของพี่เป็นเท่าไหร่นะลบไปหนึ่งอ่ะสอง z แป๊บนึงนะพี่ขออนุญาตเขียนก่อน z ของพี่เอ่อแป๊บนึงนะเมื่อกี้ได้เป็นเลขสอง เพราะว่าสี่ สามสิบสองเพราะฉะนั้นดาวของพี่ก็ต้องเป็นเลขหนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็นเลขหนึ่งแป๊บนึงอ่ะขอแก้นิดนึง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่แตกต่าง อ่ะรอ อีกหนึ่งกรณีตรงนี้เป็น x กำลังสอง y กำลังหนึ่ง z กำลังหนึ่งอ่ะพี่ไม่รู้เหมือนกันเลขอะไร อ่ะให้เวลาจดครับเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปนั่ง วิเคราะห์เลขละ <coughs> ที่ให้ห้าเอ่อที่อะไรนะต้องเป็นหนึ่งร้อยเนาะอยู่ในช่วงหนึ่งร้อย แต่ x y z เนี่ยต้องเป็นเลขจำนวนเฉพาะนะ อ่ะลองวิเคราะห์ดูว่าเลขไหนที่มันที่มันอยู่ในเงื่อนไขนี้ โดยที่อ่ะ x y z เป็นจำนวนเฉพาะ เสร็จเสร็จหมดแล้วนะ โอเค เริ่ม คราวนี้พี่ไล่กรณีแรก เขาต้องการเลขเลยนะ ตัวหนึ่งน้อยๆ ตัวหนึ่งมากๆ ใช่ไหมไอ n ของพี่จิวอะ ก็คือไอจำนวนเต็มบวกนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน คราวนี้พี่ก็เริ่มไล่ อ่ะ ถ้าพี่ให้ตรงนี้เป็นสอง อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรเนี่ยสามก็ได้ อ่ะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะนะ สามกำลังห้าเกินปะ เกินแล้วนี่หว่า แปลว่าเราสมมติไม่ได้ ผิด ไม่ได้แล้ว เพราะว่าสามกำลังห้ามันเกินร้อย มันบอกห้ามเกินหนึ่งร้อย งั้นแปลว่าพี่สลับที่ใหม่ อ่ะ แล้วอย่างเงี้ยเกินไหม สองกำลังห้าได้ สามสองคูณสาม เก้าหกตรงตามเงื่อนไขนี่หว่า เฮ้ยใช้ได้ ใช้ได้ แต่ถามว่าเลขนี้เขาบอกว่าอะไรนะ เก้าสิบหก ต้องมีสิบสองจำนวนจริงเปล่า พี่ไม่รู้ แปลว่าพี่เก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะ แปลว่าไม่ถึงละ ต่อมาเดี๋ยวไปลองดูตัวอื่นก่อน อ่า เช่น ถ้าพี่เอาสองก่อนนะ อ่า พี่ไล่เลข พี่ไล่เลขน้อยๆเลย เพราะว่าอะไรว่าถ้าเลขเยอะๆแม่งยังไงก็เกินร้อยแน่นอน อ่า ลองดูใหม่ สามกำลังสามได้
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดคูณสี่ แปดเอ็ด อันนี้รอดนะ โอเค แต่ว่าลองเปลี่ยนใหม่ ถ้าพี่สลับอีกหนึ่งคู่อะ สลับอีกหนึ่งคู่ ได้เป็นสามกำลังสองคูณกับอะไรนะ สองกำลังสาม อ่ะ ลองดูว่าได้ไหม สามกำลังสองได้
เจ็ดสอง
เก้า เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ก็ยังใช้ได้อยู่ พี่เก็บไว้ก่อน โอเคครับ อ่ะ รอ ถ้าพี่ใช้ห้า ห้ากับสองได้ไหม ลองดูก่อน อ่ะ ลองดูนะ มันห้ากำลังสามมันก็เกินละ
เจ็ดสี่
มัน มันเกินละ เพราะว่าร้อยยี่สิบห้า แต่ถ้าสมมติพี่บอกว่าพี่ใช้ สองกำลังสาม แปด ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า ก็เกิน แบบว่าพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเลขมันอยู่ได้แค่เนี้ย ถัดมาสามตัวติด อันนี้น่าจะโอกาสยากมาก ตัวเลขน้อยสุดก็ต้องเป็นสอง สาม ห้า งั้นก็ต้องตัวน้อยๆก็ต้อง ถ้าห้ากำลังสองแล้วน่าจะเยอะเกินไป
ยี่สิบเจ็ดสี่ไม่ได้พี่มันได้
ยี่สิบเจ็ดสี่ก็ได้
ยี่สิบเจ็ด
ไอสองสองสองกำลังสองกับสามกำลังสาม
สองสองสามสาม
สามเก้า ยี่สิบเจ็ดคูณสี่ได้
อ๋อ ร้อยแปด โอเค ร้อยแปด โอเค ขอโทษที ไม่ใช่แปดสิบเอ็ด โอเค งั้นแปลว่าก้อนนี้พี่ตัดทิ้ง โอเคครับ ตอนนี้พี่เหลือสองคู่แล้วเนาะ อ่า จากตรงนี้ก่อน โอเค ขอบคุณครับ ต่อมาพี่ไปดูต่อ x y z งั้นก็ไฟบังคับ สอง สาม ห้า อ่ะ รอดไหม สองสองเป็น
ห้าสี่หกสิบ
หกสิบ
หกสิบเฮ้ยอันนี้ก็ดูรอดแต่ถ้าใช้สลับที่กำลังสองกำลังอ่ะควรไออันไหนที่กำลังเยอะๆควรจะใช้เลขน้อยๆเพราะว่าอะไรถ้าสมมติพี่ใช้สามกำลังสองคูณสองคูณห้าล่ะห้าสองสิบเฮ้ยอันนี้ก็ได้ปะ
นะ
เก้าสิบแต่ถ้าสมมติพี่ได้เป็นอันเนี้ย ห้าสองสามล่ะห้าห้ายี่ห้ายี่ห้าคูณหกเกินปะเกินร้อยไม่ได้แสดงว่าตอนเนี้ยพี่รู้แล้วมีทั้งหมดอยู่สี่กรณีเดี๋ยวไปดูโจทย์ ตอนนี้พี่มีเลขอยู่สี่ชุดละอ่ะ
ก็ก็หกลบหกสิบ
รอก่อน อันนี้ใครจะจดก่อนกันนะนะ หรือถ้าเสร็จหมดละก็หมดละ
เอ้ย
ข้อนี้ไม่แนะนำให้ทำข้ามไปก่อนเสียเวลา
กูไม่ต้องคิด
แต่ไปรอดิ่งดีกว่า รอมั่ว
มันเคยมีใครได้เต็มไหมพี่คณิตสามัญ
น้อยมากพี่ไม่ต้องการเต็ม พี่ไม่ต้องการเต็ม
ผมไม่ได้หวังเต็มผมแค่อยากรู้
กูหวังแค่มึงหกสิบถึงเจ็ดสิบพี่ก็พอใจแล้วมี
เผื่อมันมีสอบ
มีบางปีมีแต่มันจะมีอยู่ไม่ถึงสิบคนในประเทศอ่ะ
โอ้โห
มันจะน้อยมาก ซึ่งไอ้พวกนั้นก็จะโดนสัมภาษณ์ทันทีหรือบางทีออดีมาก็จะซื้อตัวไปทันทีเอาไปสัมภาษณ์หน่อย
เป็น คน อืม
บอกว่าเป็นเด็กกูนะโอเค
อ๋อไม่เคยเรียนมาก่อนเนาะขอบคุณได้ปะ
อืม อืม alevel พี่ธงพี่แท็บอ่ะ เอามาปั้นโปรไฟล์ให้สถาบันเขา เอออ่ะต่อมาพอพี่ได้เลขสี่ตัวเนี้ยแล้วพี่ทำไงต่อพี่ก็ไม่รู้ว่ะพี่ก็ไม่รู้ว่ะว่าเอาไปทำอะไรต่อแต่ว่า
มา
อ่านก่อน
ไม่ได้ใครชาร์จมา
โจทย์บอกว่าอะไรนะอ่าไอตัวสองตัวเนี้ยนะ
ไม่เอามา
เขาบอกว่าจะต้อง n อ่ะมีตัวหารไปสิบสองตัว ซึ่งไอสิบสองตัวเนี้ย พี่เอ่อพี่ก็ดูก่อนใครคือ ใครคือตัวมากสุดในที่นี้ตัวมากสุดเขาบอกว่าให้เป็นอะไรนะ n สองป่ะ อ่ะเก้าสิบหกคือ n สองน้อยสุดคืออะไร n หนึ่งป่ะ แสดงว่าพี่ได้ละ n สองคือเก้าหก
ซัมซุงมันเกะกะว่ะ
ลบ ลบ ลบเท่าไหร่นะลบหกสิบอ่ะพี่ก็ลบกันเลยตอบ สามสิบหกก็ตอบข้อสามครับอ่ะเอามากสุดกับน้อยสุดมาลบกันจบละ
ยี่ห้อเหี้ย
โอเค
หืม